ข้อที่สี่นะครับจำนวนเงินของต้าต่อจำนวนเงินของโจ๊กคิดเป็นอัตราส่วนนะครับเจ็ดต่อเก้าถ้าต้านำเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ส่วนโจ๊กนำเงินไปซื้อโทรทัศน์นะครับราคา หนึ่งหมื่น บาท ทำให้อัตราส่วนของจำนวนเงินนะครับที่เหลือของต้าและโจ๊กเป็น สี่ต่อห้า จงหาว่าต้าและโจ๊กมีเงินคนละกี่บาทนะครับครูก็เขียนต้ากับโจ๊กนะครับ เขียนอัตราส่วนแบบนี้นะครับเขาบอกว่าอัตราส่วนเป็น เจ็ดต่อเก้า นะครับนักเรียนตรงนี้คืออัตราส่วนใช่ไหมไม่ใช่เงินจริงๆนะครับอ่ะถ้าเงินจริงๆเนี่ยมันคือเท่าไหร่ถูกป่ะมันก็ต้องคูณด้วยอะไรตัวเลขตัวใด ตัวหนึ่งเข้าไปนะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับครูก็เลยสมมติว่าให้มันเป็น x นะครับก็คือเจ็ดอะไร เจ็ด เอ็กซ์ แล้วก็ เก้า เอ็กซ์ นะครับแบบนี้ อันนี้คืออัตราส่วนนะครับอันนี้คือเงินจริงๆละนะครับโอเคนะเขาบอกว่าเขานำไปซื้อนะครับต้านำเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับไปซื้อโทรศัพท์มือถือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทโจ๊กนำเงินไปซื้อโทรทัศน์ หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้นะครับเป็นเงินใช่ไหม ถ้าเอาเงินไปซื้อนะครับถ้าต้าเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์ เงินก็จะลดลงนะครับลดลงไปเท่าไหร่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท โจ๊กเอาเงินไปซื้อโทรทัศน์นะครับโจ๊กมีเงิน เก้า เอ็กซ์ ใช่ไหมซื้อโทรทัศน์เงินก็ต้องลดลงนะครับก็ลบออกเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น บาท ทำให้อัตราส่วนเป็นเท่าไหร่เป็น สี่ต่อห้า โอเคได้เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะโจทย์ถามหาว่านะครับต้าและโจ๊กมีเงินอยู่คนละกี่บาทนะครับนักเรียนตรงนี้เราจะต้องหาค่า x ออกมาก่อนถูกป่ะแล้ว x เนี่ยไปแทนตรงนี้นะครับก็จะได้เงินของต้าออกมาเอา x ไปแทนก็ได้เงินของโจ๊กออกมาตรงนี้ครูจะเปรียบเทียบนะครับโดยใช้ ต้ากับโจ๊กเนี่ยมาเขียนเทียบกันนะครับต้าแล้วก็อะไรแล้วก็โจ๊ก มาเทียบสัดส่วนกัน นะครับ โอเค ต้าเท่าไหร่ เจ็ด เอ็กซ์ ลบ เจ็ดพันห้าร้อย โจ๊กคือตรงนี้นะ เก้า เอ็กซ์ ลบ หนึ่งหมื่น เท่ากับตัวนี้ก็คือของต้าเป็น สี่ ของโจ๊กเท่ากับ ห้า อ่ะเราก็แก้สมการหาตัว x ออกมาครูก็คูณไขว้นะครับคูณไขว้ ตัวนี้จะได้เป็น อ่าห้าขึ้นไปคูณนะห้าคูณกับเท่าไหร่ เจ็ด เอ็กซ์ ลบ เจ็ดพันห้าร้อย เท่ากับ สี่ คูณเท่าไหร่ เก้า เอ็กซ์ ลบ หนึ่งหมื่น อย่าลืมใส่วงเล็บด้วยนะครับ ได้เป็นนี้ออกมา นักเรียนกระจาย ห้า เข้าไปคูณนะครับ แจกแจงเข้าไป เจ็ด ห้า สามสิบห้า ได้เป็น สามสิบห้า x นะครับ ลบกับ ห้า คูณกับอะไร เจ็ดพันห้าร้อย ได้เป็น สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเท่ากับนะครับ เก้า สี่ สามสิบหก ได้ สามสิบหก x ลบกับเท่าไหร่ สี่คูณหนึ่งหมื่น ก็ได้ สี่หมื่น โอเค จากนั้นเราหาค่า x นะครับ ย้ายนะครับ ตัวน้อยไปหาตัวมาก อันนี้สามารถใช่ไหม ย้ายไปฝั่งตรงข้าม ก็จะได้เป็น สามสิบหก x ลบเท่าไหร่ สามสิบห้า x นะครับ สี่หมื่น มันเป็นลบย้ายไปกลายเป็นบวกนะครับ ลบกับ สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ฝั่งซ้ายลบได้เท่าไหร่นักเรียน ได้เป็น สองพันห้าร้อย ตัวนี้ สามสิบหก x ลบ สามสิบห้า x ได้เป็น x นะครับ หมายความว่า x เท่ากับ สองพันห้าร้อย นะครับ โอเค แต่ยังไม่เสร็จ โจทย์ต้องการถามหาเงินของต้าและก็โจ๊กนะครับ อ่า นักเรียนดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เราต้องเอา x ไปแทน มันมีที่แทนอยู่ได้สองที่ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ เราจะต้องแทนตัวข้างบนนะครับ สาเหตุที่ไม่แทนตัวข้างล่างเพราะข้างล่างเนี่ยนะครับ มันเป็นเงินนะครับที่เหลือจากการไปซื้อโทรศัพท์ และเงินที่เหลือจากการไปซื้อ อ่ะ เงินตรงนี้คือเงินที่เหลือจากการไปซื้อ อ่า โทรศัพท์ใช่ไหม อันนี้เป็นเงินที่เหลือจากการไปซื้อโทรทัศน์นะครับ โอเค แสดงว่าเราแทนข้างบนนะครับ ต้า มีเงินเท่ากับเท่าไหร่ เจ็ด x ถูกปะ แสดงว่าต้าก็มีเงิน เจ็ด คูณเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย คิดเลขออกมาได้เท่าไหร่นักเรียน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ นี่เงินของต้านะครับ โจ๊ก เก้า x นะครับ แทนค่า เก้า คูณกับ สองพันห้าร้อย เก้า คูณกับ สองพันห้าร้อย ได้เป็น สองหมื่นสองพันห้าร้อย โอเค นี่คือเงินของ โจ๊กนะครับ เราก็ตอบต้าเท่ากับเท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท โจ๊กมีเงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตรงนี้คือคำตอบ